รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกวันนี้ครับการเดินทางในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งรถเรือเครื่องบินรถไฟฟ้ารถใต้ดินซึ่งทำให้เราเนี่ยในฐานะของผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกสบายครับเลี่ยงการจราจรที่แออัดไปได้แบบส่วนหนึ่งเลยทีเดียวเพื่อความสะดวกสบายที่เพิ่มมากขึ้นครับวันนี้รายการ Coffee Venture ของเราขอนำเสนอ2ร้านกาแฟที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีละครับจะเป็นยังไงกันเดี๋ยวไปชมกันเลยละครับ
ถึงแล้วจ้า
เร็วเร็วเร็ว
BTS ราชเทวี
อ๋อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Coffee Venture รายการที่เราสองคนจะพาไปชิมกาแฟเด็ดๆทั่วประเทศ
Coffee Venture ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีราชเทวีครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นยังไงเดินทางยากไหม
ง่ายมากคุณผู้ชม เพราะว่า BTS ราชเทวีเนี่ย อยู่ห่างจาก BTS สยามสแควร์นะหนึ่งป้าย
หนึ่งป้าย
หนึ่งป้าย
ซึ่งร้านกาแฟที่เราจะพาไปชิมนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรง BTS ราชเทวีเลย
ใช่สองฝั่งเลือกเอา
ร้านบอสวันนี้ที่จะพามาเป็นร้านที่คล้ายบ้านรับรองว่าเด็ดแน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากให้ไปร้านนั้นกันเลยไป
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
หืม
มีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านที่อิมจะพาไป ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้ค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านที่เป็นการรวมเอากาแฟกับศิลปะเนี่ย
อืม
มารวมอยู่ด้วยกัน
จริงเหรอ
ค่ะ
อุ้ยแต่ว่าไอเนี้ยอยู่ตรงข้ามใกล้ๆเองนะ
แต่ว่าร้านที่จะพาไปเนี่ย อยู่ฝั่งนี้เลย
อ้าวอยู่นี่เลยเหรอ
คุณผู้ชมสังเกตง่ายๆ ลง BTS ราชเทวีฝั่งโรงแรมเอเชีย
อ่า
นะคะ ก็จะมีตึกที่ข้างล่างเนี่ยมีเซเว่นอยู่ขึ้นไปชั้น 10 ค่ะ เราจะไปร้านนี้กัน
นึกภาพไม่ออกอ่ะไปกันเลยได้ไหมอ่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชม
ไปกันเลยครับ
ก็อย่างที่อิมเขาบอกเลยครับว่าสำหรับการเดินทางมายังร้านอาร์ตคาเฟ่ด้วยรถไฟฟ้า BTS นะครับลงสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีลงบันไดมาหน้าอาคารจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเห็นชัดเจนเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเดินทางด้วยรถยนต์ก็สามารถจอดรถได้ที่อาคารจอดรถของอาคารนะจ๊ะหลังจากนั้นนะครับกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น 10 เลี้ยวขวาโอ้แม่เจ้าร้านกาแฟอะไรทำไมมันช่างลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ครับแต่พอถึงที่หมายเนี่ยบอกได้เลยครับว่างงเข้าไปอีกครับเพราะว่าร้านอาร์ตคาเฟ่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสถาบันสอนศิลปะร้านกาแฟมันจะไปอยู่ในสถาบันศิลปะได้ยังไงและกาแฟที่นี่จะโดนใจหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันหน่อยแล้วครับ
โอ้ยนี่ไงบอส
เฮ้ยอุ้ย
อาร์ตคาเฟ่
หืม
คุณน้ำหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณน้ำหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะอิมกับบอสค่ะก็อยู่กับคุณน้ำหวานค่ะ คุณแกมการสุภบรรพตค่ะ เป็นผู้บริหารของ EPA Creative Center และบริเวณนี้นะคะก็คือ Art Cafe นั่นเอง เป็นคาเฟ่ที่อยู่ภายใน EPA Creative Center
เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในติวเตอร์
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เป็นสถาบันกวดวิชาที่มีคาเฟ่อยู่ข้างใน
อยากรู้หลายอย่างมากแต่ก่อนที่เราจะไปเชิญคุณน้ำหวานไปสัมภาษณ์เนี่ยให้คุณน้ำหวานเลือกสักสองเมนูให้เราสองคนหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นอะไรดี
อ๋อเป็นลาเต้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีคาปูชิโน่ร้อนเหมือนกัน
ค่ะคุณน้ำหวานคือที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีแค่กาแฟหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่มันดูมีหลายอย่างมากใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ก็มีเบเกอรี่
มีเบเกอรี่แล้วก็มีข้าวกล่อง
คุณผู้ชม
มีข้าวกล่อง
มีข้าวกล่องด้วย
โอเค
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไม่รบกวนคุณน้ำหวานดีกว่าให้คุณน้ำหวานทำกาแฟแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกที่นั่งได้ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะได้เลยยังไงเราเจอกัน
ครับ โอเค
เลือกนั่งตรงไหนก็ได้เลยเหรอคะ
<laughs> นั่งตรงไหนก็ได้ค่ะเลือกเลย
เอา ไปเร็วอิมไปเร็ว
อุ้ย
ลาเต้เย็นครับแล้วก็คาปูชิโน่ร้อนเมนู signature ที่บอกว่าคุณน้ำหวานเนี่ยแนะนำแล้วก็เชื้อเชิญให้2พิธีกรได้ลิ้มลอง
เฮ้ย คือมันเป็นห้องเหมือนคล้ายๆห้องศิลปะเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ใช่เป็นห้องเรียนศิลปะ แล้วก็มีผลงานแบบสวยมากเลยอ่ะ
ดีเลยคราวนี้ไม่ว่าจะหยิบอะไรนี่เอามาวาดได้หมดเลยใช่ไหมอิม
โอ้ อุ้ยมีอุปกรณ์เต็มเลยมีสีทุกแบบเลยบอส
เขียน Coffee Venture ในฐานะที่เรามาแล้ว
ค่ะ Coffee Venture
เออ เฮ้ยอะไรอีกดีอะ
เราต้องสู้นะให้สวยเหมือนของนักเรียนคนอื่น
ก็คือว่ามันคล้ายๆเหมือนคล้ายๆห้องสถาปัตย์อย่างนี้ใช่ไหม
อืม เหมือน
เนาะ
มาแล้วค่
เรียน
อ่าเคลียร์ของเลยอิมเคลียร์ของเดี๋ยว
ะ
โอ้โห
นี้ อาหารต้องมาอันดับหนึ่งโอ้โห
อันนี้กาแฟ
อันนี้จัดเต็มเหมือนกันนะครับ
นะคะ
โอ้โหอันนี้คือแบบ
อืม
ดูรู้เลยว่าต้องเป็นคนรักศิลปะแน่ๆ
ค่ะ
ดูจากบรรยากาศแล้ว
ชุด และชุดหรือเปล่า
และชุดใช่
ลายสวย ใช่และทุกอย่าง
เอาเป็นว่าก่อนที่จะพูดถึงร้านที่น่าสนใจมากๆเราพูดถึงเมนูเครื่องดื่มกันก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรครับ
อันนี้ก็คือเป็นลาเต้ ลาเต้เย็นนะคะแล้วก็มีนม
ครับ
ค่ะ
เยอะๆเนาะจะได้เป็นแบบสมมติเด็กมาเรียนเงี้ยจะไม่ต้องกินกาแฟเยอะนมเยอะดีกว่าเออ
แก้วใหญ่ขนาดนี้เลย
เอาเป็นกลิ่นพอใช่ไหมครับ
<laughs> กินกินพอ
ลาเต้เย็นครับรสหอมหวานที่นำเอาเมล็ดกาแฟของภาคเหนือไทยเราเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบหลักบวกกับนมสดที่ได้ให้สัมผัสนุ่มนวลทำให้เมนูแก้วนี้โดนใจนายบอสเข้าอย่างจังเลยล่ะครับ
อ่ะเอาเลย
คุณผู้ชมลองดูสีมันเป็นเหมือน สีขาวๆแล้วก็เป็นสีแบบเขียวๆแต่จริงๆมันคือกาแฟใช่ไหม
อืม ค่ะ
เนาะโอเค
ดูนมเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบอะไรนมนม เป็นไงบ้าง
อืมชอบมาก
อืม
รู้เลยว่าถ้ามาอ่านหนังสือที่เนี่ยตาสว่าง
ค่ะ
อร่อยด้วยหวานด้วยกลมกล่อมมาก
ค่ะ อือหือ
เยี่ยมมากแล้วเนี่ยครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นคาปูชิโน่ร้อนค่ะ
คาปูชิโน่ร้อน
แต่ทั้งฟากของคาปูชิโน่ก็ไม่น้อยหน้านะครับ เพราะว่าคาปูชิโน่ร้อนของที่นี่เนี่ยถูกเสิร์ฟไปพร้อมกับคุกกี้กรอบนุ่ม ซึ่งทั้งสองเมนูนี้นะครับจะทำให้วันหยุดของคุณฟินเวอร์เฟอร์ปี้เลยละครับ
นี่ความประทับใจแรกคุณผู้ชม ลาเต้อาร์ตสวยงามมาก
อันนี้คือยังไงอ่ะอันนี้คือต้องกินอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย เป็นคุกกี้ใช่ไหมคะ
เป็นคุกกี้มันจะได้กินแล้วมันจะได้กลมกล่อม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปพร้อมๆกัน
เฮ้ยต้องลองแล้วคุณผู้ชม
เอาเลยอิมเอาเลย
โอ้ ย หืม
ตามด้วยคุกกี้ไหม
รสชาติกลมกล่อมมาก เป็นกาแฟที่มี body ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แบบหนักอะนะ
อันนี้คือต้องแล้วแต่ความชอบหรือเปล่าอิม
มีความกลมกล่อมใช่ อ๋อ กินกับบิสกิตอันนี้ นี่
อืม
ชิมครีม
อืม อืม
ฟินนะคุณผู้ชม
และอย่างอันนี้ครับคืออะไรครับ
ก็คือเป็นแอลมอนด์ครัวซองอะค่ะมันก็เราชอบแอลมอนด์ใช่ไหมอันนั้นก็มีแอลมอนด์นี้ก็มีแอลมอนด์
อืม
ก็เลยเหมือนว่าเอามาใช้
ก็คือนอกจากทางร้านที่จะมีเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็คือยังมีคล้ายๆขนมเล็กๆกินใช่ไหมครับ
ใช่ เรื่อยๆใช่เพราะเหมือนเวลาคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีอะไรกับแก้มใช่ไหมมีแม้กระทั่งข้าวกล่อง
อืม
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับว่า Art Cafe เนี่ยไม่ได้มีดีแค่กาแฟครับ ขนมของที่นี่ก็อร่อยอย่างครัวซองอัลมอนด์นะครับที่นุ่มซะยากจะห้ามใจข้าวกล่องรสชาติอร่อยก็มีไว้ให้บริการ มาฝากท้องที่นี่เลยครับ รับรองเลยว่าคุณจะอิ่มอร่อยอย่างมีคุณภาพแน่นอนเลยครับ และถ้าอิ่มแล้วเดินดูงานศิลปะ มันก็จะเกิดการอยากเรียน อยากสมัครก็สมัครกันได้เลยแหละครับคุณผู้ชมครับอะไรจะสร้างสรรค์กันขนาดนี้แหม
อยากถามน้ำหวานว่า มาเปิดได้ยังไงอะครับ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปอะค่ะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เหมือนแบบเราเองเป็นเหมือนว่าจบสถาปัตย์มาใช่ไหมคะก็เหมือนแบบอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ art อยู่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเออเราอยากทำแบบเปิดตอนแรกคือจะเปิดโรงเรียนเฉยๆนี้เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะทุกครั้งที่เราไปอย่างเงี้ย
อืม
ห้องสมุดก็ตามแบบ TCDC ใช่ไหมไปห้ามกินห้ามพูดห้ามทำทุกอย่าง
ใช่เหมือน ห้ามเอาทุกอย่างเข้าไป
ใช่แล้วเราแบบเอ๊ะเราอยากวาดอะเราอยากวาดเราอยากกินเราอยากคุยเราอยากทำทำไมไม่มีอะไร
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเอออยากมาเปิดตรงนี้ตามสไตล์ว่าแบบ เอ้ยทำงานไปกินไปนี่เป็นกาแฟเป็นคนกินกาแฟทุกวันอยู่แล้วก็เลยต้องแบบต้องมีร้านกาแฟด้วย
อืมเป็นเอาความชอบตัวเองผสมผสานนะครับ
อืม
ใช่
แล้วอย่างการตกแต่งร้านนะครับพอดีเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมเข้ามานะครับก็จะรู้ว่าจริงๆมันมีหลายห้องมากให้เราได้เลือกนั่งเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วแต่ละห้องมันก็มีสไตล์แตกต่างกันบ้างนิดนึงอย่างนี้การตกแต่งเป็นยังไงครับ
ใช่ การตกแต่งก็คือความจริงเนี่ย ออกก็มีคนช่วยออกแบบแล้วก็หวานออกแบบเองด้วยแต่ว่าตรงโซนด้านหน้ามันก็จะเป็นสไตล์แบบความจริงแมนแมนนิดนึงอ่ะมีดำมีไม้ soft ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่คือโซนด้านหน้าก็จะเป็นสไตล์นี้มันก็จะมีแบบว่าในห้องตรงนี้เองก็จะเป็นห้อง
อือหือ ค่ะ
art ค่ะความจริงเป็นห้องที่เอาไว้เรียนไว้สอนการไว้ทำงาน art กันจริงๆแต่ส่วนใหญ่โซนด้านหน้าก็เป็นคนกินกาแฟมานั่งอ่านหนังสือที่มันจะมีอีกโซนหนึ่งคือโซนด้านหลังเลยเป็นห้องขาวโพลนไม่มีอะไรสีธรรมดาขาวๆนั่งได้อันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นห้องขาวเพราะว่ามันเป็นห้องเหมือนแบบครีเอทีฟอะค่ะคือเข้าไปห้องโซนด้านหลังคือแบบ
อืม นั่งได้ อืม
ทำเละเลยทำไงใส่เลยเต็มที่
ใส่เลย
บรรยากาศของ Art Cafe ครับ ชื่อก็บอกแล้วว่า Art Art อ่ะคุณจะไม่ Art อ่ะตั้งอยู่ในภายใน EPA Creative Center นะครับสถาบันสอนศิลปะทำให้บรรยากาศของที่นี่เนี่ยดูสบายตาผ่อนคลายมีโซนด้านหน้านะครับเอาไว้ต้อนรับ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะเข้ามาลิ้มลองรสชาติกาแฟที่แสนอร่อย และโซนด้านในเนี่ยสำหรับคนที่มาเรียนศิลปะที่นี่ เขาบอกเลยนะครับว่าอนุญาตนะครับให้ผู้มาเรียนได้เรียนไป กินกาแฟไปชีวิตดีๆ
อยากรู้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของกาแฟ
ค่ะ
ที่นี่มีการแบบนำเมล็ดกาแฟหรือว่ามีการเลือกการใช้วัตถุดิบยังไงบ้างครับ
ก็อย่างเมล็ดกาแฟเราก็ต้องเลือกเป็นอาราบิก้านะคะเพราะว่าคนไทยชอบอะไรที่มันขมใช่ไหมเข้มต้องเข้มมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเลือกตัวนี้มาแต่ว่าก็น่าจะเป็นอาราบิก้าในเมืองไทยอะค่ะไม่ได้ของนอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
สนับสนุนคนไทยดีกว่าเนาะ
สรุปดีกว่า
อืม
<laughs> อะไรอย่างหัวใจในการทำกาแฟแต่ละแก้วของที่นี่คืออะไรครับ
<laughs> มันใช่ในการทำกาแฟ
อืม
ก็ทุกแก้วต้องทำด้วยใจอยู่แล้ว
ทำด้วยใจเออ
ทำด้วยใจเนอะเพราะเป็นหัวใจ
เพราะ เป็นศิลปะเนาะเป็น
เป็นศิลปะ
ค่ะ
อาร์ตต้องด้วยใจ
ทุกอย่างต้องทำด้วยใจเริ่มจากความชอบ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา feedback
ก็ดีค่ะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆคนชอบ
ดีขึ้น อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ยังไม่ถึงเลยค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึงเหรอครับ
<laughs> เพิ่งเปิดเองใช่
ประมาณ
2 เดือน
โอ้โห2 เดือนยัง popular ขนาดนี้
ว่าและเชียว ว่าทำไมเราถึงยังไม่เคยได้ยิน
ค่ะ
มันเพิ่ง2 เดือนนี้เอง
ใช่แล้วเป็นครั้งแรกนะที่ได้ยิน ว่ามีสถานที่แบบนี้ในประเทศไทยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีอ่ะที่ที่เรามาเรียนวาดรูปได้ด้วยนั่งกินไปด้วยโอ
นั่งทานกาแฟด้วยเนาะ
้
สบายมากให้คุณน้ำหวานฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะยังไงก็หวานฝากร้านด้วยนะคะยังไงถ้าทุกคนสนใจมาวาดรูปกินกาแฟไปก็เชิญได้นะคะ
ก็แวะมาได้นะครับที่ร้าน Art Cafe ครับถ้าอย่างนี้วันนี้ขอบคุณคุณน้ำหวาน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากนะคะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตนั่งกิน
ขออนุญาตนะอดใจไม่ไหวละ
ไม่ไหว อ่ะอิมกินกินกินเดี๋ยวขอไปหยิบสี
เป็นสถาบันในฝันของใครหลาย ๆ คนเหมือนกันครับแหมสำหรับ EPA Creative Center ที่ผู้เรียนเนี่ยจะได้กินกาแฟอร่อยอร่อยไป เรียนไปคิดงานไป โอ้โหแม่เจ้าไอเดียบรรเจิดจริงๆแล้วครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนที่นี่ครับ แต่อยากจะขึ้นมาลิ้มลองรสชาติของกาแฟที่ร้าน Art Cafe ก็ขึ้นมาชิมกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอแล้วครับอ่ะไปเผื่อไปดูกันไม่ถูกแล้วครับคุณผู้ชม
เฮ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ย มีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเด็กที่มาเรียนแล้วเขาก็วาดเนาะ
โอ้น่าจะใช่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกฮะ
เฮ้ยอิมอิมอิม กี่โมงแล้วอย่าลืมไปเลยว่าเรานัดร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งไว้
โอ้ยจริงด้วยคุณผู้ชม
โอ้ยรับรองว่าร้านนี้นะครับเด็ดไม่แพ้ร้านนี้แน่นอนครับ
ไปกันได้ยัง
โอเคครับช่วงหน้านะครับไป
ค่ะไปกันค่ะคุณผู้ชม
เอาเป็นว่านะครับเราปล่อยให้สองพิธีกรสนุกกับการสร้างสรรค์รังสรรค์ภาพวาดศิลปะของตัวเองไปพร้อมๆกับการจิบกาแฟอันแสนอร่อยกันสักครู่ครับช่วงหน้าครับผู้ชมครับเรามีอีกหนึ่งร้านในเส้นทางรถไฟฟ้าเหมือนกันสายราชเทวีเขาบอกว่าจะทำให้คุณทึ่งกันเลยทีเดียวพักกันสักครู่ครับผม